ออกไปจากโรงหนังก็ต้องเคี้ยวอะไร ไม่รู้จะเคี้ยวทำไมวะ ฮะชอลิ้วเฮียงจอมโจรจอมใจออกมาฉากไหนถูจมูกถูดั้งเนี่ย ผมก็ออกมาทำไมอะถูดั้งกับเขาด้วย เลียนแบบทุกอย่างเลย ลือชัยนฤนาถพระเอกสมัยก่อนเป็นไงลือชัยพี่รู้จักไหมลือชัยอืม แกชอบทำงี้ วัยรุ่นยุคนั้นทำไมครับ เดินคอเอียงคนเหมือนทำไมตกหมอนนะพี่ อุ้ยเลียนแบบไม่เลียนแบบ เลียนแบบไม่เลียนแบบเลียนแบบจริงๆนะเสื้อผ้ายังเลียนแบบเลย เลียนแบบไม่เลียนแบบ คริสตจักรหนองบัวแซมอยู่ตรงนี้นะ แล้วออกมาตรงถนนน่ะเลยไปคริสตจักรอะไร ทุ่งต้อมไหม ใช่ไหมทุ่งต้อมไหม
แพ่งแพ่งหมดครับ
ไม่เออแพ่งมวลธรรมใช่ไหมเลยไปหน่อย ผมไปเทศนาคืนนั้นตอนนั้นเทศหนองบัวแซมและแพ่งมวลธรรมขอจัดคืนหนึ่งก็ไปเทศตอนนั้นอบรมของซีโมของอาจารย์ทวีชัยผมไปเทศคืนหนึ่ง แพ่งมวลธรรมให้เสื้อนะเสื้อภาคเหนือมาตัวสีม่วง เสื้อเหนือสีม่วงอ่ะโอ้ชอบมากพี่สีม่วงๆแล้วมีลายเหนือ ชอบมากเลยผมก็ใส่เทศนากรุงเทพสุดยอดเลยพี่ วันหนึ่งเลิกใส่ รู้ไหมทำไมเลิกใส่ เทศนาโบสถ์พี่ป้วนชลีเสร็จเชิญออฟจอยสมัยก่อน แล้วตอนบ่ายผมไปเทศใจผูกพัน ลงรถเมล์เสร็จข้ามสะพานลอย เนี่ยถือเป้ใส่เสื้อเนี่ยเดินข้ามสะพานลอย เด็กนักศึกษาผู้หญิงสองคนเดินมาสวนเดินมาหัวเราะงี้ ผมก็ดูซิปก่อนเลยซิปมันหัวรูดดีกว่ามันหัวเราะอะไรวะ มันก็หันมามอง อะไรวะหัวเราะทำไมวะ พอผมลงสะพานลอยพี่ มันมี คนตาบอดอ่ะขอตังค์มาเล่นดนตรีอ่ะตรงนั้นน่ะไอ้คนร้องอ่ะใส่เสื้อเหมือนผมเลย เด่นเลยนะเสื้อเหนือพี่ สงสัยบอกว่าว่าไงมันมาเปลี่ยนกะ นี่ตกลงใครเลียนแบบใครวะเนี่ย ฮะมันเลียนแบบผมหรือผมเลียนแบบมัน ตั้งแต่วันนั้นผมไม่ใส่อีกเลยครับ เสื้อผมไม่ใส่เลยเดี๋ยวผมจะโพสต์ในเฟซบุ๊กให้คุณดูเสื้อนั้นผมชอบมากผมไม่ใส่แล้วถึงว่าอยากใส่ตอนนี้ก็ใส่ไม่ได้แล้วติดพุง ตอนนั้นมันผอมอยู่นะครับ ใครเลียนแบบใคร ฮะ นี่ก็เลียนแบบอย่ามาพูดเลยถักเปียคุณคิดคนแรกของโลกเหรอ คุณคิดคนแรกเหรอถักเปีย เลียนแบบคนทั้งนั้นแหละ มนุษย์ถูกสร้างให้ทำไมครับเลียนแบบถ้าคุณจะดีได้เลียนแบบใครพระคริสต์เป็นต้นแบบของเรา ถ้าจะฉลาดล่ะ ต้องนำสัญญาจากพระเจ้าก็คือพระคริสตคัมภีร์ ถึงจะฉลาดอย่างถูกต้องท่านขอพระเจ้าเมตตานะครับวันนี้ผมแบ่งปันแบบเดินให้คุณเห็นเดินผ่านให้รู้ว่า มนุษย์คืออะไร หวังว่านะครับต่อไปอาจารย์แบงค์ พี่จินพี่ล่านะครับลุงจินลุงล่าจะนำไปถ่ายทอดแบ่งปันค่อยๆย่อย ค่อยๆย่อยเป็นพื้นฐานเป็นฐานในการอธิบายเรื่องคนว่าคนควรเป็นไง สุดท้ายหน้าที่คริสเตียนคืออะไรครับ เรากำลังออกไปในโลกใบนี้เพื่อแสดงว่าคนควรจะเป็นยังไง คนที่เป็นเจ้าสร้างคนที่เป็นคริสเตียนควรจะเป็นยังไงฮะเพื่อทำไมครับออกไปปุ๊บให้เขาพูดอย่างนี้นะชาตินี่แหละคน นี่แหละคนต้องเป็นอย่างนี้นี่แหละคนเนี่ยแสดงว่านี่คือคำชมแต่ถ้าเขาเจอชาติแล้วพูดอย่างนี้นี่หรือคน อันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีนะถ้านี่หรือคนนี่ดีไม่ดีเจ
อันนี้ชาติ
อันนี้ชาติ ชาติถ้านี่หรือคนนี่ดีไม่ดี นี่หรือคนดีวะ ถ้าบอกนี่หรือคนดีไม่ดีอันนี้มึนแล้วมึนแล้วมึนแล้วดีเหรอนี่หรือคนนี่ดีเหรอ ต้องนี่แหละคนต้องเป็นอย่างนี้มันถึงจะดีแต่นี่หรือคน เอาพูดไง นี่แหละคริสเตียนดีไม่ดี นี่แหละคริสเตียนนี่ดีนี่หรือคริสเตียนล่ะ ไม่ดีแล้วอันนี้ไม่ดีแล้วนะครับนั้นขอพระเจ้าเมตตาสำแดงชีวิตออกมานะครับแล้วกูไปนั่งใกล้ด้าตาเหมือนกันเลยดูจำไม่ได้ โอเค เราจะร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่ แบบนี้เย็นวันนี้เรามีโอกาสใคร่ครวญพระคำพระเจ้าด้วยกัน ขอพระคำพระเจ้าที่รู้นั้นจะทำให้เรายิ่งมายิ่งเข้าใจพระคำพระเจ้ายิ่งขึ้นด้วยและให้เราทุกคนที่จะแสดงชีวิตตามหลักการพระคัมภีร์ว่าคนควรจะเป็นยังไงสำแดงให้โลกนี้เป็นโลกนี้รู้อวยพรให้ทุกท่านที่จะเข้าใจพระคัมภีร์และความลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเพื่อจะดำเนินชีวิตไม่เพียงแต่ความรู้แต่เข้าไปดำเนินชีวิตในชีวิตเขาด้วยขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณสำหรับที่มีโอกาสนมัสการร่วมกับพี่น้องคริสเตียนโลกข้าพเจ้าร่วมใจอธิษฐานในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ต่อไปนะครับเราจะถือถุงถวายนะครับขอเชิญเค้กได้ไหมครับ